นี่นะครับเราก็มาร้านอาหารนะครับ ตรงข้าม พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะครับ ก็จะมีไดโนเสาร์คู่สีชมพูน่ารักฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนะครับ แล้วก็ทางด้านขวานะครับเป็นไดโนเสาร์ เป่าแคนนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเพศผู้นะครับเราก็ ใส่ ผ้าขาวม้านะครับ แล้วก็ไดโนเสาร์ ตัวเมียนะครับ สีชมพูนะครับ ขาวๆนะครับเป็นร้านอาหาร ตามสั่งส้มตำแซ่บหลายนะครับ แล้วก็เป็นไดโนเสาร์อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ซึ่งน่าสนใจมากครับก็คือไดโนเสาร์สายพันธุ์ม้าลายนะครับ อ๋อเนี่ยก็คล้ายๆเป็น วัฒนธรรม ม้าลายอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับนี่คุ้นๆนะครับม้าลาย นะฮะแล้วก็อันนี้ครับเป็น ยีราฟนะครับ แล้วก็มีไดโนเสาร์ เป่าแคนนะครับ จูจุ๊บนะครับ หอมแก้มนะครับ แก้มชนกันครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ อันนี้ขบวนทริปเรานะครับ ก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะกินหมูและไก่นะครับ